ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตในประเทศนี้ได้ไง มันมีแต่การหลอกลวง
พวกเราพยายามจะช่วยเขา แต่ผมไม่รู้จะช่วยเขายังไง เขาอาจจะไม่เข้าใจความอาร์ตของประเทศเรามั้ง
มันเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้ แต่ผมไม่รู้จะอธิบายเขายังไง ผมสงสารเขามาก เขาร้องไห้ตลอดเลย
ผมเคยเห็นเขาสั่งส้มตำแล้วเขาดูโกรธมาก
นี่คืออะไร ผมสั่งส้มตำ
เพราะเขาสั่งส้มตำแต่เขาดันได้มะละกอตำ
เฮ้ย ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คแป๊บโฮไอ้แจ็ค
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
สวัสดีครับผมไมค์เมนนะครับ และวันนี้เรามีคลิปที่โคตรเท่นะครับ คือแฟนผมน้องเอวาบอกว่า ผมเท่ระบบวันนี้ผมพาเอวามาอาบน้ำควายเลยครับ
น่ารักมากเหมือนสปา
รู้สึกว่านี่คือโอกาสพิเศษที่จะพาคนไทยมาดูว่ารถเหยียบมนุษย์มันเป็นยังไง
พี่หน่วงทำให้แม็กรู้สึกอับอาย และต้องได้รับผลกรรม คาถาเพลิงโอลิมปัส ก็คิโนจุสึ ธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก
กูจะพาไอ้นักนี่ไปด้วย ถ้าอยากได้ตัวไอ้นักนี่คืนนะ โอนเงินให้กู20 ล้าน
20 ล้าน บ้าหรือเปล่าค่าตัวฉันถูกไปไหม20 ล้านเนี่ย
คุณลิน คุณลิน คุณอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ได้ไหม
ป่าเดี๋ยวก็ตบปากฉีกเลยอีแก
ไอ้บ้านี่กระเทยสามชาติยังไงแกเลยรู้ไหมไอ้ปากจัดไอ้บ้า
เหี้ยเว้ย
คุณลิน คุณลม คุณลม คุณฟังผมให้ดีนะ ผมว่าคุณกลับตัวตอนนี้ยังทัน
กูไม่กลับเว้ย มึงเป็นใครวะ มีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู ถ้าอยากได้ตัวไอ้นางนี่คืนนะ ทำตามที่นางนี่บอก20 ล้านมันน้อยไป เตรียมเงินไว้เลย100 ล้าน เดี๋ยวฉันจะบอกเองว่าให้โอนตังค์ที่ไหน
เออต้อง100 ล้านสิเขายังชั่วหน่อย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษ
ถ้ามีครั้งที่สองนะ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
หุบปาก กูไม่สนหรอกพวกมันจะเป็นใคร แต่ที่กูสนคือมึง มึง ไม่ทำอะไรเลย
ต้องกรอกประวัติคนไข้ก่อนนะคะ
วันก่อนผมมาไม่เห็นต้องกรอกเลยนะครับ
กรณีคนไข้ฉุกเฉินค่ะ
ยิ่งฉุกเฉินผมว่ายิ่งไม่ต้องกรอกนะ
แป๊บเดียวค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปรี้ยว
ชื่อจริง
สมหญิง
นามสกุล
สมสกุล
เพศ
เพศหญิง อ้าว กวนซะแล้ว ชื่อสมหญิงเพศชายมั้ง
ถูก บ้านเกิดคนไข้อยู่ที่ไหนคะ
อุบล
บ้านพ่อ
อุดร
บ้านแม่
ขอนแก่น
บ้านพัก
โรงหนัง
บ้านคนชรา
บางแค
ถูก
อุ้ย ตามคำถามบ้าอะไรวะเนี่ย
อายุคนไข้
25
ครอบครัวมีกี่คนคะ
7 คน
พ่อชื่อ
สมชาย
แม่ชื่อ
สมศรี
พี่คนโต
สมศักดิ์
พี่คนรอง
สมหมาย
คนที่สาม
สมควร
คนที่สี่
สมปอง
ตายไปแล้วกี่คน
จะตายคนแรกเนี่ยถ้าคุณยังไม่หยุดถามกันเนี่ย
อันนี้ของมึง ผมเอามาให้มึง ผมเอามาขอโทษมึง ให้อภัยไหม
ได้
งั้นเคลียร์กันนะ จบ
ต้องมาเหยียบร้านกูเอง
โอ้โหกูอยากมาตายละร้านอะไรก็ไม่รู้
เอาปืนมาจ่อฉันทำไมเนี่ย แล้วนี่มันปืนจริงหรือว่าปืนไฟแช็ก
ปืนจริงสิวะ ถ้าแกไม่เชื่อนะฉันจะยิงเฉี่ยวชั้นไขมันของแก
ฉันมีไขมันที่ไหนยะหุ่นฉัน perfect จะตายฉันไม่มีไขมัน
เดิน ทำไมไม่เดิน
ก็ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะให้เดินไปที่รถคันไหนก็รถนายอยู่ที่คันไหนล่ะวันหลังจะสั่งอะไรก็สั่งให้มันชัดเจนหน่อยสิจ้าสั่งแบบนี้มันสับสนงุนงงไปหมด
เฮ้ยเลิกบ่นได้แล้ว
เรามีคำถามที่จะช่วยคุณพิสูจน์ว่าเป็นเกย์เต็มตัวแล้วหรือยัง ลองมาตอบเล่นๆกันนะครับ
เอาวะ เราจะได้พิสูจน์ว่าเราไม่ได้เป็นเกย์ เราชอบผู้หญิง
ข้อแรกคุณชอบสีอะไรกม่วงขอดำและคอขาว
สีดำ วิธีของลูกผู้ชาย
คำตอบคือถ้าคุณเลือกสีม่วงแปลว่าคุณเป็นเกย์ครับแต่ถ้าคุณเลือกสีดำแปลว่าคุณเป็นเกย์แบบสุดลึกถึงก้นบึ้งของจิตใจคือตัวคุณเนี่ยเป็นสีม่วงจัดจนดำนั่นเองครับข้อ
มา อยากกินเหล้าต่อขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บ แอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยเมาแล้วจะไปต่ออีกเหรอพี่
บอกทางมาเร็วๆ
เจอตู้โทรศัพท์พี่ก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้วไปไหน
ตรงไปอีกเรื่อยๆ
ตรงเลยเหรอ
จะไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
ไปซ้ายหรือไปขวาวะ
ซ้ายอีกที
บอกไว้
ใจเย็นดิพี่มันจะมีป้ายเยอะๆ
เห็นแล้ว
เลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้าย
โบกมือกวักมือเรียกเข้ามาเร็วๆ
<laughs>